สวัสดีครับผม โอ้โห ตอนเช้ากินอะไรกันครับเนี่ย
กินนมแล้วก็กินเชอรี่สเป
ฮะ ใช่เหรอ
น จริง
ไหน นี่เหรอ อ๋อ เด็กๆไปเก็บเชอร์รี่สเปน แล้วก็มานั่งกินนมกันใช่ไหม อาทิตย์ดูจุ๊บจุ๊บดูจุ๊บจุ๊บ อร่อยไหมครับ ไหนเจาะได้เปล่า
ก็
ให้ป้าช่วยป่ะ เฮ้ย โอ้โห เจาะได้ไม่ต้องช่วยแล้วอ่ะทำหลอดดีๆ เดี๋ยวหก อ้าว ดูจุ๊บจุ๊บ ดูจุ๊บจุ๊บ มองกล้องหน่อยครับ มองกล้องหน่อยครับ นั่นนี่ โอ้โห เช้ามานะครับ นี่ เด็กๆ วิถีบ้านสวน
เป็นคลายดู
เฮ้ยสวนดอกไม้เนี่ยเริ่มโตแล้วเนี่ยเห็นไหม เพื่อนๆเด็กๆดู
นี่
ไหน อันนี้เหรอ อันนี้คือลูกเชอรี่สเปนใช่ไหมต้นอยู่ข้างหลังตรงนู้นนะครับ ที่น้องทิกเกอร์ชอบไป ยืนอยู่ใต้ต้นเชอรี่สเปน ไก่มันก็ชอบไปอยู่ในนั้นอะ ไก่มันร้อนไงกลางวันมันก็จะไปอยู่ใต้ต้นไม้ นี่ ไหนทิกหมดยัง ใกล้จะหมดยัง เฮ้ย โอ้โห เก่งมากเลยอะ เยี่ยมเลยอะ สุดยอดเยี่ยมเลยอะ ว้าว เก่งไหม เยี่ยมเลยไหม กินนมเก่งมากเลยอะ
และ
ไม่ได้เก่งแต่แบบว่าเก็บผลไม้นะเนี่ย กินนมก็เก่งนะเนี่ย อ่ะ ก็ฝากเด็กๆด้วยนะครับ เช้าๆนะครับ ก็อย่าลืมนะ กินอาหารเช้า ถ้ามีอาหารเช้าก็นี่รองท้องว่าระหว่างรอ
เอาไว้ใกล้หมดแล้ว
คุณย่าทำก๋วยเตี๋ยว วันนี้เดี๋ยวเรากินก๋วยเตี๋ยวกันตอนเช้า เดี๋ยวให้เพื่อนๆ
เอาไว้ใกล้จะหมดแล้ว
ดูอีกคลิปหนึ่งนะ คลิปหน้านะ ว่ากินก๋วยเตี๋ยว ดีไหม
ป้าเอาไว้กินใกล้หมดแล้ว
ครับ ใช่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห แล้วทิกกันหมดยัง เฮ้ย ทิกกันหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
โอ้โห ไหนดูดิ ดูดิ หมดยังครับ หมดยัง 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 โอ้โห อ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ ตบมือให้ตัวเองหน่อย
สวัสดีครับ
อ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ กินหมดแล้วครับ
ตบไม่ได
อ่ะเหรอ
้
อ๋อ อ่ะตบมือหน่อยครับ ตบมือ เยี่ยมเลยครับ อ้าว ไปทิ้ง ไปทิ้ง ไปทิ้ง
ช่องมาเบบี้
โอเค ทีนี้ก็ไปเล่นได้
ใครให้กดไลค์ช่องมาเบบี้ครับ
ไป เล่นได้ตามอัธยาศัย
สวัสดีค่ะช่องมาเบบี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบา
อะไรนะอะไรนะ อะไรนะ พูดใหม่ดิ
ย
พูดใหม่ดิ พูดใหม่ดิ พูดใหม่สิครับ
เอามาเบบี้ครับ
พูดช้าๆ เดี๋ยวจะไปโรงเรียนแล้วเนี่ย เดือนหน้าคุณครูโทรมาแล้วเนี่ย
ช่องมาเบบี้ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบา ย
พูดช้าๆพูดตามป๊า
ไม่
ฝากติดตาม พูดดิพูดดิ
ตาม จากติดตามช่องบาหมอย
ช่อง บาร์เบอร์กับพี่น้องทิกเกอร์ด้วยนะครับ
บาหมอย มา ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปด้วยนะครับว่าก็จะพยายามลงกิจกรรมเด็กๆทำกันเยอะๆนะครับ ถ้ามีเวลาก็จะมาลงให้ดูนะครับว่ากิจกรรมบ้านสวนเนี่ยมีอะไรบ้างเอ้ยอย่า โอเคบ๊ายบายครับผ
บ๊ายบาย
มเจอกันคลิปหน้า
วันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับพ่อกินนมหมดนะครับเดี๋ยวไปโรงเรียนฝ่ายนะครับ
โอเคโอเค